พาสามหลุมสองครับแฮนดิแคปสองยาวยาว สองร้อยสิบหกหลาครับ กินน่าจะแคบ กินน่าจะเล็ก มาดูสองร้อยสิบหกหลา ตีเหล็กสี่ครับดูว่าจะ on ไหม ถ้าโดนเต็มๆก็ on ครับ โอ้ยโดนไม่เต็ม เออ น่าจะ on ขวา เออ ขวาแบบขวาเลยธงปักซ้าย สามสิบหลาครับ ใช้เวทห้าสิบหกองศาครับเปิดหน้าไม้หน่อย โอเค พาครับ ระยะประมาณสามฟุตนิดๆ สามฟุต เฮ้ย